นี่นะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ใบชิงโชค ไอ้สองตัวนี้หรือเปล่านะครับ
เป็นธรรมเนียมของทุกปี
เนี่ยมันต้องได้ต้องเป็นแบบนี้ใบนี้เหรอ
ใช่ ๆ
มีแน่นอนครับ มี
ขนม
อ้าว แล้วกูเล่นยังไงวะ
<laughs>
โอเค มีขนมก็ได้ โอเค
โอ้โฮ
โอ้ยัง
<chuckles>
เปิดยังไงวะ เปิดยังไงหักคอ โอ้
โอ๊ะ
โอ้ยหักคอคิด
ขนมหักไปแล้วพี่ <chuckles>
โอ้ย เฮ้ย
ได้ไหม
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย 3 ซองเลยเหรอ
มีไหม
มีแต่ขนมว่ะ
อ้าว
มีขนมกรีด
โอเค
อุ้ย เหมือนจะมีใบครับ
บายเลยครับ
ใบกล่องกระดาษ
โอเค
หักคอไม่มี <laughs> แล้วผมต้อง
กินจนจะเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
แล้วถามว่าซองกล่องหนึ่งมีให้3ซองแล้ว
ครับ
ต้องกินเท่าไหร่วะ
ก็บางคนเขาก็ไม่กินไง ขนมไปแจกเด็ก อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ เมื่อกี้ซื้อของเห็นเขาแกะกล่องแล้วก็โปรยใส่ห่อ
ครับ